อ๋อนี่แกะจากไม้ทั้งท่อนเลย
ใช่สวยเนาะ
ใช่พระวิษณุกรรมนะคะ
ใช่เนี่ยองค์
คุณลุงแกะเองหรือว่าให้เขาแกะให้อะคะ
อ๋อแกะเองหมดครับอันนี้ผมอ่านทำเองหมดคนอื่นไม่มีใครแกะ
คุณลุงจบงานฝีมือมาเหรอ
อืมอืมอืมอยู่ๆมันก็เป็นไปเอง
ชอบ
ก็เป็นไปเองอ่ะเขาให้มาเองเลยอ่ะ
เหรอ
ครับไม่
เขาเรียกว่าพรสวรรค์ใช่ไหมอย่างนั้นอ่ะ
ผมทำถวายวัดไปเยอะ
อ๋อเหรอ
ไปวัดไปเยอะมาก
นี่คุณลุงมานั่งที่ริมน้ำ
สวยนะ
ใช่สวยหมดทุกอย่างเลย
อืม เป็นมิติหมด เดี๋ยวเจอกันอีกเดือนธันวา
ค่ะ <laughs> หมอนัด
หมอนัดครับ
หมอคิดถึง
เออ แต่ไม่มีแล้วไขมันไม่มีแล้วผมรักษาตัวเองจนหมดแล้ว
คุณลุง
กับความดัน
อ๋อไขมัน แล้วอันนี้
นวโกฏเก้าเสียนเลี้ยงน้ำมัน
อ่ะแล้วทำไมอันนี้ปิดอ่ะ
อ๋อเลี้ยงน้ำมัน
อ๋อมีน้ำมันมีน้ำมันเพื่อ
เลี้ยงองค์
อ๋อเหมือนหลวงพี่จุกที่ว่าใส่น้ำมันเข้าไปอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่แต่นี่เป็นปู่
อ่าแล้วองค์นี้อะคะ
ท้าวเวส
อ๋อท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์
วัดสุทัศน์ ใช่
กรุงเทพเหรอคะ
ใช่นานแล้ว
อ๋อ
นี่ของ
โอ้ยังไม่หมด
วั ดพระแม่อุมามหาเทวีรู้จักไหม
อ๋อ
องค์นี้นะพระองค์พระพิฆเนศเนี่ยวัดอุมาพระแม่อุมามหาเทวีวัดแขกสีลมอะ
อ่าค่ะ อ่า วัดเกตสีลม
วัดแขก
วัดแขกสีลมกรุงเทพอืมไม่ค่อยแล้วว่าอันล่างคะ
รู้จักไหมวัดแขกสีลม เนี่ย นี่พุทธจันโตเบี้ยแก้พรหมรังสี
อ๋อนี่เบี้ยแก้
องค์พรหมรังพระพุทธจันโตพรหม
แล้วข้างหลังอะคะ
องค์พระพุทธจันโตพรหมรังสี
อ๋อเหรอมีสองข้างเลย
ใช่นี่องค์พระพุทธจันโตพรหมรังสีนะ
แล้วสีเขียวๆกับสีน้ำเงินนี่คุณลุงใส่มาเองเหรอ
อ๋อไม่ก็เป็นมาอย่างนี้จากวังหน้าแล้ว
เหรอ
ครับนี่ของวังหน้า
โหเขาเรียกว่าพลอยป่ะ
ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมปิดไว้อย่างนี้เลย
อ๋อ อ๋อ
เป็นขององค์พุทธ